เฮ็ดอิหยัง
หายามน้ำบุไหลอยู่ไม่ใช่ อาบน้ำอยู่ตอนเช้าแต่ตอนเย็นนี่สิ เนี่ยปกติยามจะตั้งป้อมอยู่ตรงนี้
ว่าทำไมสวยจัง เป็นนำกล้องหรือว่าตัวเองสวย
สวยทุกวัน
นะ
ใช่นับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น
เฮ็ดอิหยัง
หายามน้ำบุไหลอยู่ไม่ใช่ อาบน้ำอยู่ตอนเช้าแต่ตอนเย็นนี่สิ เนี่ยปกติยามจะตั้งป้อมอยู่ตรงนี้
ว่าทำไมสวยจัง เป็นนำกล้องหรือว่าตัวเองสวย
สวยทุกวัน
นะ
ใช่นับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น
เฮ็ดอิหยัง
หายามน้ำบุไหลอยู่ไม่ใช่ อาบน้ำอยู่ตอนเช้าแต่ตอนเย็นนี่สิ เนี่ยปกติยามจะตั้งป้อมอยู่ตรงนี้
ว่าทำไมสวยจัง เป็นนำกล้องหรือว่าตัวเองสวย
สวยทุกวัน
นะ
ใช่นับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น